ช่างนาวาช่างกัปตันสวัสดีครับโอ้โหวันนี้มีรถเยอะเลยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้รถ
มีรถอะไรบ้างครับเนี่ย
มีรถแมคโคร มีรถแมคโครเบลโก้
อ๋อโคเวลโก้กับโตแคท
มีรถดำ
แล้วก็รถดัมพ่วง12 ล้อใช่ไหมครับ
รถดำกู้ใช่ครับ
โอ้ยมีคนขับด้วยเหรอ
คนไม่มีมือดูไม่มีข้างเดียว
โอ้ <laughs> ไม่มีข้างเดียวแล้วครับ
ตัดออกไปแล้ว
โอ้แล้วพี่วาขับรถคันไหนอยู่ครับ
แมคโครสีเหลือง
พี่วาขับรถสีเหลืองน้องตั้นขับรถคันไหนอยู่ครับ
ได้ฟัง กับรถตั้งดูของตั้งกับกันอันนี้ปังครับ
รถดัม อ๋อคันนี้แหละครับโอ้โหขับรถดัมคันนี้อยู่เป็นดัม12 ล้อนะฮะกระบะ
นี่จะดูใหม่
3 มิตรนี่ครับรถพ่วงดัมเลยแต่พี่วากำลังขับอยู่ เนี่ยพี่วาจำลองนะฮะ ดูเล็กไปเลยนะฮะสลับตัว K961 นะฮะเมื่อเทียบกับตัวสเกลต่อ14นะครับ ตัวดัมตัวนี้จริงๆแล้วมันต้องเล่นกับแมคโคร1:12ใช่ไหมครับช่างนาวา
ได้ครับแต่มันไม่ได้เหรอ
นี่ ช่างนาวากับช่างกัปตันก็จะเป็นคน test นะฮะ test รถนะครับก่อนการจัดส่งให้ลูกค้าเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าก็จะเมาแล้วนะครับสำหรับตัวรถพ่วงคันนี้นี่ หล่อมากนะฮะ หล่อไหมครับพี่วา
รอมาก
นี่กระจกนาซาอยู่ไหนครับกระจกนาซาอยู่ไหนกระจกนาซาอยู่นี่
1 2 3
อ๋อแล้วไฟปาตาเน่อยู่ไหนครับช่างกัปตัน
อันนี้
อ๋อนี่ไฟปาตาเน่
1 2 3
อ๋อนี่ฮะสินค้าต้องจากร้านนี้นะครับออกโตทอย
ต้องข้างหน้า
อ๋อมีไฟด้วยครับนี่กันชน
ไปหน้า หนึ่งตัว
บางคนแบบนี้ตำรวจจับไหมครับเนี่ย
ตำรวจจับครับ
บางตำรวจจับด้วยนะครับปีนตรงนี้มีแต่สามชาไหมครับ มีแต่สามชาไหมครับ อ๋อมีแต่สามชาด้วยนะฮะสำหรับตัวนี้ นี่ฮะโอ้โหหล่อเฟี้ยวมากนะสำหรับคันนี้
ตอนนี้มึงไม่มีจับตานะครับเตง
โอเค
มีจำตาบ่
คลิปนี้ใครดูอยู่ฝากกดติดตามให้กับช่อง CAPTAIN NAVA ด้วยนะครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
โอ้โห โอ้โห